สำหรับหลักทางอภิธรรมนี่นะก็ไม่มีอะไรจะเสนอแนะนี่ครับนอกจากว่าเราศึกษาพระอภิธรรมสังคหะเนี่ยก่อนอื่นต้องปลูกฉันทะให้แรงไม่ฉะนั้นจะเกิดความท้อท้อแท้แล้วกลางคันทอดทิ้งไปเสียสองต้องขยันท่อง สามต้องขยันอ่านเมื่อขยันท่องขยันอ่านและมีฉันทะแล้วเราก็รู้เรื่องเอง ให้เรียนถึงบริเฉทหกก็ท่านก็ท่านก็รู้เรื่องครับไม่ลำบากเลยอภิอภิธรรมยากนะบริเฉทต้นๆหนึ่งสองสามสามปริเฉทนี้ออกปริเฉทสี่อีกปริเฉทหนึ่งวิถีวิถีสังหะสี่ปริเฉทนี่น่ะถ้าท่านเข้าใจเสร็จแล้วนะ ต่อไปเหมือนกับปอกกล้วยเข้าปากจริงๆอ่ะ อ่านด้วยตัวเองก็ได้รู้เรื่อง ไม่ต้องไปเรียนที่ไหนเลยอ่านด้วยตัวเองก็ได้อ่านคำอธิบายด้วยตัวเองก็รู้เรื่องแล้ว ลงทุนแค่สี่ปริเฉทแรกนั่นเองอ่ะขยันท่องขยันอ่านหน่อยเท่านี้เองรู้เรื่องง่าย ง่ายครับกุญแจดอกสำคัญอยู่ที่สี่ปริเฉทนี้พอพ้นสี่ปริเฉทแล้วง่าย จะไปยากอีกทีก็ขึ้นมหาปัฏฐานนี่ยากปัจจัยสี่เนี่ยยาก ยากแล้ว